ท่าอีหยังนั่น
สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าค่ะ หญิงแก่หญิงแซ่บนะคะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีป้าลุง
ฝนตกรินจ้ะพี่น้อง นางสิลงไปยามโต้งกับน้องวิกน้องบอยกับแม่น้องบอยนำค่ะ ไปเลยป่ะ อ้าวโอ้ย
ตั้งน้ำกันสองไอ้น้องนะ
ไปเลยพี่น้องเอ้ย ฝนตกรินค่ะ กางร่มไปค่ะ นางย่านโทรศัพท์เปียก ไปเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง มันสิได้บ่ล่ะ วันนี้น้องบิ๊กก็กางร่มมานะคะ ขายบ่อยบ่ มาเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ เร็ว น้ำล้นแล้วพี่น้อง แล้วก็เอาอันขาแยงมากั้นปลาเลี้ยงไว้บ่ให้มันลงจ้ะ มาแล้วจ้า สองน้อยก็เลย เปียกกระยาบมันนะ ฝนตกอะ
ว้า
ก็เปียกแล้ว
น้ำออก
เออ น้ำออกแล้วนะ ไป น้ำบ่อยมันบ่จะกะ ไปเร็วเร็ว สิได้หรือบ่ได้จ้าบัดนี้ น้ำเต็มเบิดแล้วเนาะ ตกวางมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้เช้า บ่ได้ดึกนะ ตกวางประมาณ 5 โมง แต่ว่าตกแฮง มื้อนี้ตกแฮงเลย บรรยากาศทุ่งนาตอนเช้านะจ๊ะ สาวบ้านนาชื่อเจี๊ยบที่คนรู้จัก ร้องรำด้วยใจรัก ฝากแฟนนั้นจงเมตตา อยู่บ้านนอก อยู่กับท้องไร่ท้องนา ขอแฟนนั้นจงเมตตา ช่วยเชียร์ให้เจี๊ยบโด่งดัง ถ้าเจี๊ยบดังได้จะไม่ลืมแฟนๆ ทุกท่าน ที่ช่วยกันดัน เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรทุกคน ให้แรงเชียร์แม้ยามท้องฟ้ามืดมน เจ๊เจี๊ยบขอบคุณทุกคนที่ยังเชียร์เจี๊ยบเสมอมา ยังจำได้สาวนา ขอบใจทุกแรงเชียร์ทุกท่าน ยังจำได้สาวนา ขอบใจทุกแรงเชียร์ทุกท่าน โปรดสงสารสาวนาผู้น้อย คอยเจ้าอย่างนี้ ทุกมื้อนี้คอยแต่แรงใจ ถึงสิโดนปานใดก็ซอยเชียร์แหน่เด้อจ้า สาวบ้านป่าทุ่งนาคาดอน กราบวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลใจ ให้แฟนแฟนช่วยเชียร์ทุกกำลังใจ อย่าปล่อยให้เจ๊เจี๊ยบผู้เดียวดาย 10 นิ้วพนมก้มลงกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงช่วยเนรมิต จะให้แฟนๆ นี้หาย บุญคุณแม่พ่อลูกขออำนวยอวยชัย จากแต่นี้ต่อไป เจ๊เจี๊ยบจะไม่ลืมพระคุณ บุญคุณแฟนๆ เหลือล้น บุญคุณแฟนๆ เหลือล้น ทุกคนอย่าได้ห่างหนีปล่อย ช่วยเชียร์ลูกหลานไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 อย่าฟ้าวเบื่อเด้อแฟนๆ ขอบคุณอ้อมแขนที่ยังเหลือล้น ฮักไปดนๆ เด้อแฟนเด้อ เด้อแฟนเด้อ เอ้ยพี่น้องเอ้ย ข้าวกันตัวนี้กำลังเริ่มอันเปลี่ยนสีแน่ละจ้ะ ตะกี้ละแดง เหลืองให้กว่าหยัง ให้กว่าข้าวสุกแล้ว ที่แท้แล้วยังไม่ออกเลยนะจ๊ะ น้ำเต็มไฮ่เต็มคันแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำลดละบัดนี้ สิหมานบ่น้อ หานางบิ๊ก บิ๊กเอ๋ย บิ๊ก ท่าแน่ ร้องเพลงให้ฟังดู
ยังเกี่ยงกันฮ้องเพลงอยู่
เอาเลย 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 ไปพวกลูกยัง
เอาไผสิร้องก่อน เอาเลยแล้ว อยากฟังเด้
มีสามโต หมูปลาดุกมาอาทิตย์
ไหน มีบ่
มีปลาดุกสามโต
น่ะ น้องบิ๊กบอกมีปลาดุกสามโตเท่านั้นบ่
มีปลาค่อพร้อมตัวหนึ่ง สองโต
น้ำกำลังไหลลงมาต้อนมาลีจ้ะพี่น้อง น้ำกำลังไหลลงจ้ะ น้ำเขาก็ไหลลงนี่นะ
เขาบอกว่าห้ามไปยืนหาโต้
คุณแหละ โอ้ย ได้เห็นแล่นอยู่ได้ แล่นอยู่ได้
ไหน
แล่นอยู่หน้านี่ครับพี่ เห็นอยู่ น้ำห้วยมาก เออ น้ำห้วยมากพี่น้องเอ้ย น้องไปเบิ่ง มีอยู่ มีอยู่ เห็นบ่ เห็นไหมคะ นั่นน่ะ น่ะ ปลากำลังดิ้นแลวๆ อยู่ หลายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย นั่นน่ะ นั่นน่ะ ลงมาเลยปิ๊ก นั่นน่ะ นั่น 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 ลงไปเมื่อกี้นี่
เอาไปอยากเห็น
งับเด้อจ้า
นี่ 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 ปลาดุก ปลาดุก ปลาค่อน้อย
นั่น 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 ลงไปเลยปิ๊ก
อ้าว ลงไปแล้ว
เบิ่งเด้อพี่น้อง น้ำปลาลง เออ
อ่ะ ลงอีกแล้ว
เออ
อ่ะ ลงอีกแล้ว
ปลาบ่ค่อยหลายปีนี้เนาะ คือว่าแล้วน้ำมันแห้งอะพี่น้องเอ้ย น้ำมันแห้งหมด ใช่ บ่ เราบ่ได้ไปโดดดอก
ไปอีกแล้ว
โอ้ย ได้ปลาค่ออยู่เด้อ เด้อ ผู้ปลาค่อก็มีค่ะ เออ แปลงทางน้ำให้มันโล่งโล่งโล่ง
ปลาค่อ ปลาค่อใหญ่บอย
ปลาค่อใหญ่
ปลาค่อใหญ่
โอ้ย ตื่นเต้น โอ้ย ปลาค่อมันขึ้นมาบ่บิ๊ก
มันโดดอยู่
เออ มันก็ขึ้นมา เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ปลาค่อ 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 เฮ็ดมันติล่ะ ผู้ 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 ตัวหนึ่ง ผู้ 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 อยู่โต้ง ผู้ อยู่ก้น ผู้
ในหั้นมีปลาดุกสามตัว
มาสิอาปากก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้ สาวขึ้นมาบอย สาวขึ้นมาดูฮะ ยกดูฮะ ยกดูฮะ
มาฟังลูกขึ้นมา
โอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ได้หลายนะจ๊ะ ดูนั่นนั่นน่ะ เออ นั่นน่ะ
ปลาดุกนะ ปลาดุกขึ้นมาแล้ว
ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่พี่น้อง ได้อยู่จ้า
นั่นปลาดุกเฮาเห็นบ่
ใส่อันน่ะได้พี่กันมา อ้าย มันสิตาย มันสิขึ้นแล้วนะ
ตามา
กระตามาจ้ากระตา แมงมันบัง แมงมันบังพี่น้องเอ้ย
จับแม่มา
ดูด้วยกัน
จับทางนั้น เออ
ไปดูด้วยกันนะจ๊ะ ได้แล้วจ้า เออ จับไว้ให้แม่นะบิ๊ก แม่ก็บ่มีมือ นี่จุมือ จับ โอ้ย แล้วก็สิไปซะแหละ
เฮ็ดบ่เป็น
เออ ส่วนมันจะ โอ้ย
เฮ็ดบ่เป็น
มันสิไปบ่แหละ แห้งก็ยับขึ้นมา ยับขึ้นมาเว้ย
ห้วย เฮ็ดบ่เป็นเว้ย
โอ้ย ปลาดุกไปแล้ว อ้าย ปลาดุกไปแล้วบอย เขี่ยลงไปบอย ไอ้จะแบบนั้นนะ เดี๋ยวมือจิ้มลงพี่น้องเอ้ย
นี่ นี่
อ้า ไป ไป ไปทั้งกะต่าพี่น้องเอ้ย
คันบ่แม่นเฮาก็บ่แล้ว
เออ คันบ่แม่นเฮาก็บ่แล้ว น้องบิ๊กว่า
มาสิมาไปเบิดกะต่าเลยนั่นน่ะ
เอามา มา บิ๊ก บิ๊ก มาจับกล้องให้แม่นี่มา
น้ำจับให้แม่เจี๊ยบตัก
โอเค เอาไป
จับดีๆ เบิ่ง
เรื่องเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
เออ มันสิตัก
เฮ็ดมาได้จ้ะนะ
ไปเบิดกะต่า
นี่ ไปมันตักเองมันบ่
ยังปลาค่อ ยังปลาค่อน่ะ
เอา
เออ
มึงมาเฮ็ดบ่เป็น
โอ้ มากินทีเดียวแล้วปล่อยไปซะ
เอา
ตามมึงมา
เดี๋ยวกัน เอาขี้เหนียวกัน
ปลาหลายแท้ๆ โอ้ย
โอ้ย ซื้อดีๆ นะจ๊ะ ครับ
เด้น่ะปลาค่อเฮาแม่นบ่
ลูกๆ เอ้ย เอา
เอาปลาเค็งหน่อย
ปลาค่อนะ ลูกสามนะ
ขี้เหงื่อพี่น้องเอ้ย
ได้อยู่ค่ะพี่น้อง ได้อยู่
มีระวังจ้า ปลาดุกเด้อ นี่ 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 หลังมันน่ะ เห็นบ่ ปลาแม่ปลาเค็งใหญ่สองโตพู้น
น้ำเพิ่งลงมาฮอดเลย
น่าจะ
น้ำเพิ่งลงมา กินข้าวเพลแล้วจะลงมาอีกนะ ฮะ บอกแล้วว่าถึงว่ากินข้าวเที่ยงแล้วจะลงมาอีก อย่าไปตัก
ออกลูกหลาเบิ่ง
นี่ นี่ นี่
เออ นั่นคือแม่เฒ่าน้อยว่า
ถือไปฮอดหน้า <laughs> นะ ว่ากระจายกระตาขาดเนาะ ได้อยู่จ้า ได้อยู่จ้า หมานอยู่จ้า มื้อนี้กะ ประมาณที่ได้เอามาดักไว้คักแน่เนาะ
แต่เก่าคู่ปีนี่ห้วยบาทละนี่แล้วนี่กระตานี่แล้ว
กระตา ปีนี้นะ ปลาบ่หลายพี่น้องเอ้ย
บ่มีปลา
ปลากำลังลงมาพี่น้องเอ้ย ปลากำลังลงมาค่ะ เด้นะ ปลาซิวกำลังลงได้บัว เออ ปลาซิวกำลังลงพี่น้อง เออ เด้นะ ลงมาหลายเติบเหลือ ลงมาแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาอัน
มันก็บ่ตาย คันเฮ็ดอันนี้
ปลาซิวกำลังมาค่ะ คุณได้มันไปค้างอยู่พุ้นเนาะ เครื่องเพิ่นแม่เฒ่าน้อยน่ะมันหลุด เอาบ่ทัน เอาบ่ทันก็ตายเบิด น้องบอยได้อะไร
น้องบอยได้อีปู
อุ้ย ปูกล้ามใหญ่แท้บอย บิ๊ก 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 ไอ้บอยได้กะปูกล้ามใหญ่ๆ มาเบิ่งได้นะ ไอ้บอกแล้วได้ก้ามใหญ่ๆ
ว้า
เห็นปะ อ่ะ ตัวก้ามบักใหญ่ๆ นี่
โอ้ย มันหนีบมือ
หักออกดิละบอย หักง่ามมันน่ะ
ม.2 หักง่ามกับปูบ่เป็น
<laughs> น้องชายว่าให้เลยเด้ ม.2 หัก ม.2 หักง่ามกับปูก็บ่เป็น
เอาบิ๊กมาจี
เอา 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 เอา
เอาบ่โตมันโลด
เออ
มาจี
เอาบ่โตมันนั่น
อุ้ย เกือบหนีบมือ
เอาบ่โตมันนะบอย
โตมันเบิดโลด เอามาตำ
เนาะ อยากกินตำมันเด้
น้ำมันเข้าล้นแล้วบ่ทางย่างนะ
ยังล้นอยู่ สองโต
ไปนั่งหยังอยู่หา พ่อใหญ่
หนาวบ่
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เอ้ย จะเฮ็ดหยังให้ปุกลุกกับมาพ่อปุกลุก เอา อาบน้ำมันดูหั่น อ๋อ แล่นแล่นแล่น สิกาม
ไปเลยนี่ เป็นไร
น้ำไหลต้องไหลลี น้ำไหลลงตรง ออกมาเทื่อละโตสองโตพี่น้องเอ้ย บ่ได้ลงหลายคือแต่ละปีเนี่ย โอ้ยนะ ปลาบ่ได้อึดนะคะ แต่ปีนี้ปลาอึดค่ะ น้ำก็แห้งดุ ข้าวอยากเล่นนะ เที่ยงจึงเล่น
เด้ ได้แหละ จะลุกทับหัวกันอีก
ย่านหมาเข้าโต่งนาง นางย่านหมาเข้าโต่งนางจ้า คือเอาโพดใหญ่แท้ มันบ่คาดอกปลานั่นนะ เออ พุ้นนะโพะว่างนั่นแหละ เออ นั่นแหละ นั่นล่ะ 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 เสร็จเรียบร้อยจ้า
กินข้าวแล้วค่อยลงมาใหม่ ไป
ไปเมือบัดนี้ ไปเมือ ไป ไป พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี่แหละเด้อจ้า เก็บบรรยากาศยามเช้าๆ ไว้ให้เบิ่งซ้ำนี่แหละจ้า
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องบิ๊กกับน้องบอยนี่เด้อ
ฝากกดไลค์ จ้า กดแชร์ กดติดตามให้น้องบิ๊กกับน้องบอยนี่เด้อ
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าด้วยนะคะ ขอบคุณเอฟซีทุกๆ คน ทุกท่านนะคะ ทั้งใกล้ทั้งไกลทุกๆ คนค่ะ คลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า <laughs> สบายดีหลายรอบเลยน้องบิ๊ก ไปเมือไป